สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องแอบแซ่บ มื้อนี้ก็มากินน้ำยาขนมตีนไก่ค่ะ แกะแบบใหม่นะพี่น้อง แกะแบบกระดาษเอา มื้อนี้สวยบ่ สวยเป็นพิเศษบ่ ทรงผมเบิ่ง อ้อย ปกหัวล้านก่อน เดี๋ยว เทน้ำยาลงไปพี่น้อง เทน้ำยา ให้เบิ่งน้ำยาเด้ บ่ได้ให้เบิ่งแนวอื่น แกะยากเนาะ โรยลงไปจ้ะ แล้วก็ฉีกถุงนะคะ ให้เบิ่งน้ำยาตีนไก่ เฮาก็สิมาลงมือเลยพี่น้อง บ่รอช้า คนก่อน โอ้ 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 อุ๊ย เหี่ยเลยพี่น้อง เหี่ยแหม เฮ็ดจั่งใด น้ำมันหลายโพด ซ้อนคน มันก็ใส่มือพี่น้องเอ้ย บ่ถนัดดอก น้ำยาขนมจีนค่ะพี่น้อง บ่ได้กินมุมมามพี่น้อง กินแบบสไตล์ของเฮาอะ มันเหี่ยเห็นบ่พี่น้อง เฮ้ย สั่ง น้ำยาเหี่ย อารมณ์เสียเลย นี่ตีนไก่พี่น้อง น้ำยาขนมจีนไก่ ซื้ออยู่หน้าปากซอย ตามด้วยผักจ้ะ เออ อลังการค่ะ ตีนไก่ค่ะพี่น้อง ตีนไก่ของเพิ่นอะ แบบว่า เนื้อมัน เราไปถึงพี่น้องกินก่อน เนื้อขาวความว่ามันอย่างแดง อุ้ย ผักเหี่ยเบิด ได้เซ็ตพื้นอีกมัน น้ำยาเหี่ย โอ้ย เซ็ง ตามด้วยผักจ้ะ กินเสียเนาะ กินจั่งใด อ๋อ มันก็รู้สึกว่า ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณหลายๆ FC ฝรั่งก็มี กินผักมีประโยชน์ด้วยค่ะ ก็จะบ่คลิปยาวปานใดหั้นนะ ให้คลิปสั้นๆ ทรงนี้ก็เบิ่งดูดีนะพี่น้อง สไตล์ใหม่ พี่น้องได้หยังกินแลงบ่เนี่ย มากินนำข่อยก็ได้เด้อพี่น้อง อะ กรุงเทพฯฝนตกอีกแล้ว ข่อยเลยปิดประตูไว้ เพราะว่าอันนั้น มันเสียงอันฝนมันสิอันมันมา เดี๋ยวกินตีนไก่ก่อน มีทีเด็ดพี่น้อง หมากแตงค่ะ น้ำตาลกรอบๆนะพี่น้อง กรอบแฮง พี่น้อง ฝากแหน่เด้อ ช่องข่อยค่ะ เฮ็ดคลิปแต่ละเทื่อ เทื่อสิโหลดดาวน์โหลดได้ เมื่อยเมื่อย แต่ละคลิปน่ะ เพื่อตัดต่ออีก เดี๋ยวข่อยสิหาคน ผู้ใดอยากสมัครมาเป็นผู้ตัดต่อวิดีโอให้ข่อย ใต้คลิปเด้อ คอมเมนต์ได้ กินก่อน กินก่อน มันด่วนอาหารที่เรา เอาพี่น้องกินบ่นี่ ตื่นนี่น่ะ โอ้ พี่น้องเหี่ยเบิดเลยบัดนี้ บ้า คืออารมณ์เสียแท้บัดนี้ ไปก่อนดอกซั่นนะ อารมณ์เสีย ขอบพระคุณพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ในใต้คลิปนี้เด้อจ้า กดกระดิ่งพร้อม บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ศูนย์